สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กสปัน วันนี้จะทำเป็นรสใบเตยกันนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากค่ะ เริ่มต้นเรานำน้ำตาลทรายนะคะ 60 กรัมใส่ลงในถ้วยเราค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ 50 มิลลิลิตร เราใช้ใบเตย 10 ใบ ปั่นกับน้ำเปล่า 150 มิลลิลิตร แล้วก็กรองนะคะ หลังจากนั้นปาดสารเสริม SP 10 กรัมที่หัวตะกร้อค่ะ ค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามมาว่าไม่ใส่ SP ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความเสี่ยงที่สปันของเราจะเป็นไตนะคะ แล้วก็ยุบตัวด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ย แนะนำให้ใส่นะคะ จะดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาขึ้นฟูประมาณนี้เลย ใช้เวลาประมาณ 8-10 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูในส่วนของของแห้ง เราใช้แป้งเค้ก 90 กรัม ผสมกับผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ร่อนนะคะ ส่วนของของแห้งใส่ลงในชามผสมของเราเลยค่ะ เราร่อนเพื่อให้แป้งเขาละเอียดนะคะ แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะตีให้เข้ากันเนี่ย เราใช้ตะกร้อนะคะ หรือว่าพายซิลิโคนก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่งเพื่อลดความฟุ้งกระจายของตัวแป้งนะคะ หลังจากนั้นเราตีต่อค่ะ ให้เขาเข้ากัน อันนี้ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตีนานเกินไปนะคะ ตีสักประมาณ 1 นาทีหรือว่า 40 วินาทีก็ได้ค่ะ แค่พอเข้ากัน หลังจากนั้นเราทยอยใส่น้ำมันดอกทานตะวันลงไป 40 กรัมค่ะ สำหรับน้ำมันใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าก็ได้ น้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ เราทยอยใส่จนหมดเลยค่ะ แล้วก็ตีแค่พอเข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าสีอ่อนไปเราสามารถหยดสีผสมอาหารนะคะ สีเขียวลงไปได้นิดหน่อยค่ะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบนะคะ เพื่อนๆที่ทำขายแนะนำว่าให้หยดสีลงไปนิดนึงนะคะ สีเขาจะได้ไม่ซีดเนาะ หลังจากนั้นวันนี้สูตรวันนี้จะได้อยู่ที่เค้กประมาณ 2 ปอนด์นะคะ เอจะใส่เป็นถาดสี่เหลี่ยมเนาะ เป็นถาดไซส์ 6x6 นิ้วค่ะ เราก็กรุกระดาษไขให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ เราก็เกลี่ยให้เรียบค่ะ ค่ะ สำหรับเค้กสูตรนี้เป็นสูตรเค้กสปันพื้นฐานนะคะ เพื่อนๆจะไม่ใส่เป็นถาดสี่เหลี่ยมก็ได้ ใส่เป็นพิมพ์เค้กปอนด์ก็ได้ หรือว่าใส่เป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียสประมาณ 30 นาที ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อันนี้แล้วแต่เตานะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันค่ะ อบสุกออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็แกะออกจากพิมพ์ค่ะ แล้วก็แกะออกจากกระดาษไขนะคะ ค่ะ เราสามารถทานได้แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะนำไปแต่งหน้าก็ได้ ถ้าจะนำไปแต่งหน้าเนี่ยก็พักให้เค้กเขาเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปแต่งหน้าทำเป็นเค้กวันเกิดนะคะ ทำเป็นเค้กเนื่องในเทศกาลต่างๆก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูเค้กสปันพื้นฐานนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาทำให้ดูในรสใบเตยหอมๆนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อเป็นกำลังใจให้ Krua Maenai ทำคลิปใหม่ๆนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ